สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาอยู่กับ ทิโมนะครับSUMITOMO SH 210รุ่น 6 อันนี้ก็เป็นรุ่น standard นะครับแหมโชว์การตาย ขึ้นนะครับแหมสุดยอด สูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าช่วย เอา arm เข้ามาช่วยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน นี่ก็เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จเมื่อกี้น่าจะอยู่200 ลิตรเมื่อกี้เต็มถัง กินวันละ200นะครับสอบถาม คันนี้ เดี๋ยวผมไปอยู่ ด้านบนนิดนึง ก็มาเยือนอีกครั้งหนึ่งครับแหมเมื่อก่อนแกตักอยู่ด้านล่างครับตรงนี้ ตรงนั้นก็แข็งเกินต้องหนีมาตักด้านบน คันนี้ก็ถามไปเมื่อกี้ จะเข้า400 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ กับ3 เดือนพอดีเลย แกบอก คร่าวๆก็ งานแกก็ได้งานถมประมาณ4 ไร่แกบอก ลึกก็ 1.2 เมตร อันนี้ก็รถวิ่งอยู่5 คันครับวิ่งจากตรงนี้ไปก็ประมาณ5 กิโล 5-6 กิโล ประมาณนั้นนะครับไม่ไกล ก็ไม่ไกล ตอนนี้แกกำลัง จะหาท้ายเป็ดอยู่ตอนนี้ เพื่อไว้บรรทุก พอดีว่าแก เวลาขนย้าย จ้างเขาอีกทีหนึ่งมันก็จะเสียไปนะครับเสียดายตังค์เลย ถ้ามีรถมี งานมีอะไรโอ้ควรมีท้ายเป็ดเป็นของตัวเองครับ จะได้กำไรนิดนึง อันนี้ก็รถมาเป็นล็อกๆไปเลยนะครับรวดเดียวแล้วก็หายไปเลยมันก็เลยช้าหน่อยผมรอเกือบ20 นาทีได้แล้ว ก็แกก็เพิ่งเข้ามานะครับตักหยุดไปก็เกือบ3-4 วันเหมือนกันพอดีว่าที่ลงมันลงไม่ได้นะครับมันแฉะฝนตก รถ6 ล้อติดบ่อย ก็เลยต้องยกเลิกไปก่อนให้ฝนมันซา แดดออกก็เริ่มมาตักอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็แก เข้ามาเกือบสัปดาห์กว่าแล้วครับตั้งแต่สัปดาห์นู่นแล้ว โอ้โหทีมงานนี้เป็นงานเหมานะครับแหมต้องจัดเต็มครับดี ถ้าไม่จัดเต็มนี่ก็โอ้โหขาดทุนเลยนะครับ มาดูอีกทีว่าแกจะใส่ประมาณไหนนะครับ เยอะจนล้นกล่องหรือเปล่า โอ้ เต็มอุ้มก็ประมาณคิวกว่านะครับ ปุ้งกี่แกก็ 0.9 แล้ว โอ้ 1.2 1.1 ได้เลยเมื่อกี้นี้ อุ้มหนักๆ นี่ก็รถยังไม่ได้กลับเข้าที่พักเลยนะครับ โอ้งานมีตลอดเลย ดูครับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยครับ งานชุกงานชุก ดูครับยันเลยครับถึง หน้าเลย น่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้ โอ้ดูนะครับ สายแบกเลย โอ้ เอาให้คุ้มไปเลย โอ้โห สุดจัดปลัดบอกเลยนะครับคำนี้ จัดสักหน่อย เดี๋ยวมันหล่นครับ มีสัญญาณออกตัวแล้วแตร เป็น24หมดเลย FG 8J โอ้มารวดเร็วเลยนะครับ ดูออกตัวหงอยไว้เลยนะครับ ร้อนเกินนะครับผมไม่ไหวทีนี้ก็ต้องมาหลบก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับกินน้ำก็ไม่ได้บวชอยู่ ละศีลอดอยู่ตอนนี้ มันเป็นช่วงเดือนละศีลอด โอ้โห ลูกรังนี่สวยๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหินใหญ่นะครับ ถ้ามีก็จะมีเป็นก้อนแบบนั้นเลยนะครับ นั่นเขาเอาไว้ทำหลักนะครับแบ่งเขตที่ดิน ไม่ต้องใช้แบบนู้นแล้วเอาแบบนี้เลยใหญ่ๆเห็นชัดๆไปเลยนะครับ วันนี้ก็เขาก็เริ่มทำการขุดหลักกันนะครับผมก็ไม่ไหวครับวันนี้ขอคลิปนี้คลิปเดียวก่อน เดี๋ยวไปดูวันจันทร์วันอังคารนะครับเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง พอดีว่าผมก็มีธุระ ต้องไปอีกที่หนึ่งครับ ไม่ทันจะถ่ายเดี๋ยว ให้จบคลิปนี้ก่อน ฟังเสียงมาแต่ไกลเลยครับเสียงนี้คุ้นๆเลย เหมือน Sumitomo เลยนะครับแหมพอมา เข้าในบ่อนี้เป็น Sumitomo จริงๆนะครับ เสียงก็จะคล้ายๆกันนะครับกับวอลโว่ครับแต่ว่าจะออก แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ จะอธิบายยังไงครับ จะบอกไม่ถูกครับไม่เห็นภาพถ้าบอกนี้ ถ้าคนฟังจริงๆสังเกตนี่ มันจะคล้ายๆคลึงกันนะแต่ว่าไม่เหมือนนะมัน นิดหน่อยเองเสียงเพราะว่าอันนี้มันเป็น อีซูซุ คันนู้นมันเป็นคอมมินนะครับ เสียงก็จะแตกต่างเสียงนิดๆหน่อยๆ Common Rail ท่อใหญ่เบอร์เริ่มเลยคันนี้ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเห็นบางคนบอกว่าเป็น Common Rail แล้วเสียงแบบนี้แต่ว่าในโบชัว ที่ผมรับไป แต่ก่อนนั้นมันบอกว่าเป็น Direct Injection ไม่รู้ใครจะถูกครับ สัญลักษณ์เขาจำแบบไหนกันนะครับDirect กับCommon Rail นี่ แตกต่างกันยังไง ฝั่งด้านหลังผมนี่ก็เป็นของที่ผมเคยถ่าย ดูซานนะครับ LCV 225ครับรุ่นแรก ก็จะเป็น DX นะครับ ก็ติดด้านหลังนี่เลยเป็นแนวเลยนะครับ ถ้าตักลงนี่ก็เห็นทะลุไปฝั่งนู้นไปเลย จะเห็นเลยนะครับ นี่ก็น่าจะ อีกประมาณ2 สัปดาห์ได้หรือเปล่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะทันเสร็จไหม4 ไร่กับ ความลึก 1.2 เมตร มันเป็นดินเปียกครับอาจจะควักออก โอ้ แม่เร็วแรงจริงๆครับดุเลยครับใหม่ๆนี่ ตรงนี้ก็สูสีอยู่นะครับSUMITOMOกับ KOMATSU เขาออกกันเยอะอยู่ช่วงนี้ KOMATSU ก็หวือหวาจริงๆครับช่วงนี้มีทั้ง130 CE 1 R 210นะครับแหมช่วงนี้ ออกมาติดๆเลยนะครับเดือนที่ผ่านมาเดือน3นี้SUMITOMO ก็ ช่วงปีใหม่นะครับน่าจะมีโปรหรือเปล่า เห็นช่วงปีใหม่เขาออกเยอะจริงๆSUMITOMOนี่แถว3จังหวัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอจบด้วยคันนี้ไปเลยนะครับ เอายาวรวดเดียวไปเลย คนขับก็แหมตักดีอยู่เหมือนกันนะครับดูครับเป็นระเบียบเลยในการตัก ทำส่วนทำเป็นช่องเป็นเก็บงานเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีลึกไม่มีเป็นบ่อๆเลย โอ้โห งานเหมานะครับ โอเคครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ฝากแบรนด์นิดนึง เป็นแบรนด์ของโคมัตสุนะครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมมีลิงก์ มีรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมเอาไป โทรคุยกับเซลล์สอบถามได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค